ก็สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนที่ 52 ครับ เชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังจะเข้าสู่สถานีอยุธยาในเวลา 5:04 น.ครับขบวนนี้ล่าช้ามา 79 นาทีนะครับ รถจากที่ทางขบวนมานี้เป็น QY นะครับ 5239 ครับ ก็ตอนนี้นะครับทางสถานีอยุธยานะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนที่ 52 นะครับ ออกจากสถานีอยุธยาแล้วสถานีต่อไปนะครับสถานีรังสิตนะครับดอนเมืองแล้วก็สถานีปลายทางนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ด่วน 52 ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ